มาเด้อครับ มากินข้าวอยู่นานํากันครับ
บรรยากาศมัน
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ตำบักถั่วกับทอดปลาครับผม มาปลูกผักปลูกบักแตง มาเบิ่งข้าวสิลงเกี่ยวอาทิตย์หน้านะครับผม มากินข้าวมาแซ่บนำกันเด้อครับ
เดี๋ยวจบ เล็กอยู่จบเนาะ